สวัสดีจ้าพ่อ
โอ้ยสวัสดีครับผมพี่น้องเอ้ย
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่พ่อว่างบ่จ้า
กำลังว่างพอดีทำรถเพิ่งเสร็จ
โอ้ เวลาเหมาะเจาะพอดีบ่แม่นเลขสิเข้าบ่เนาะบาดนี้
เขาอยู่ดอก
นั่น
เมื่อคืนนี่เขาทั้งสามคู่ตัวคืน
โอ้ย บอกแล้วว่าสิเหมาทุกรางวัลเนาะ
สั่นละ
<laughs> โอ้
ก็เผลอกันยังวะ
มีมีไอ เอฟ ซี ฝากไอ้น้ำใจมาอยู่พ่อเดี๋ยวหลังไอ้สัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวหนูจัดการให้
ขอบคุณหลายหลาย
ค่ะ
นะให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้มังให้มี
จ้าพ่อ
นะคิดอะไรก็ให้ได้สมพงมาตรปรารถนา
ค่ะ
อันเนี้ยคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง
โอ้ย คือเป็นตะรวยทะเนอบานนี่
<laughs> คิดอยากได้อะไรก็ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
นั่นล่ะโศกมันโศกมันคนมีคนมีน้ำใจก็ได้
ค่ะพ่อ
เป็นละทีละคนมีน้ำใจก็โอเค
จ้า
อืมเลขงวดที่มาเอาเลขไงบ่
แม่นจ้ามื้อนี้มาขอรัฐบาลไทยดิพ่อ
รัฐบาลไทยรัฐบาลไทย
วันนี้วันที่เจ็ดแล้วยังบ่ทันได้สัมภาษณ์รัฐบาลไทยกันอยู่เซียนส่องก็ได้
สิแยกหรือเรียกเป็นร่วม
เอาล่างก่อนพ่อมื้อนี้ขอล่างก่อนน่ะ
ขอล่างบ่
แม่นจ้าล่างที่เด็ดเฮานี่ล่ะเป็นจั่งใดก่องวดนี้
เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs>
ตามสูตรตามหยังก็มาเลขหนึ่งแหละเลขล่าง
โอ้ยก็ถูกใจหนูแถวบาทที่นี่
อืมมันมาเลขหนึ่ง
ค่ะ
มันจะมีอยู่มันงวดเนี่ยมันจะจับได้แค่สองคู่
อุ้ยได้สองคู่พร้อม
แม่น
ว้ายก็ปกติกับสามคู่กันหน่อยแล้วดิพ่องวดนี้มันได้แค่สองตี
เออนั่นแหละงวด งวดเนี่ยมันได้สะได้สองคู่แค่นั้นจะเอาไปใส่คู่หนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเลขหยังเรามาใส่อีกคู่หนึ่ง
เอา <laughs> ยังบ่ฮู้อยู่ว่าพ่อสิปล่อยตัวใดนี่
เออแต่แจ็คแล้วนี่แหละกำลังที่ว่านี่นะ
อืม เป็นไดพ่อลงเลขเบิ้ลบ่
มันบ่เบิ่นเด้แต่มันบ่เบิ่นแต่มันเป็นมันลงเลขได้เลขหนึ่งวิ่งหนึ่งตัวเดียวเลขล่างงอน
เออ วิ่งหนึ่งติบ่
แม่นบาดนี้ขันจับคู่มันก็ได้หาหนึ่งกับหกหนึ่งแค่นั้น
ห้าหนึ่งกับหกหนึ่ง
บ่เฮ้ยเดี๋ยวสี่หนึ่งมาใส่เป็นพ่อสามบ่
มันสิตีลังกาบ่พ่อคือสิเป็นเก้าหนึ่งดีคือจั่งใดดีเฮา
แต่ว่าให้ตีลังกานี่บอกมันก็ตียากอยู่นี่แหละมันบ่บ่ค่อยตีดอก
อืมสูตรคำนวณเนาะพ่อนอนบ่ค่อยตีลังกาเนาะ
แม่น มันบ่มันเลขฝัน
ค่ะ
เอาก็จับไปละอ่าหกหนึ่งหาหนึ่งสี่หนึ่งอะไรครบสามคู่
อ่าแล้วก็สี่หนึ่งเนาะ
แม่น
โอ้คือคือแท้
คันเอาไปสองคู่มันก็สิน้อยโพด
<laughs> ตอนสามนี่ก็หน่อยเพราะแห้งเรายังสิลดลงเหลืออีกสองวันนี้น่ะ
เออหันน่ะมันเป็นซั่นน่ะ
ก็สิโพดไรดอก
แต่ว่าเลขที่มันเลขตัวเด่นมันนั่นคือหาหนึ่งเด้อ
โอ้เด่นไปที่ห้าหนึ่งค่ะ
แม่นหาหนึ่งนั่นน่ะ
อืม
ชอบส่วนตัวนะ
อุ้ยงามอยู่ดิพ่อคือแท้บ่แม่นสิแตกบ่งวดนี่
จักแล้ว จักเอาคันมาก็สิมาแต่เนาะคันดวงเขามีมันก็สิมาแต่เนาะ
เออหนูมักนี่ล่ะสี่หนึ่งห้าหนึ่งนี่ล่ะทรงคืออยู่
แต่ว่าเซียนซองมักบ่ค่อยออกเนี่ยมันออกตัวบ่มัก
<laughs> วางสั่น
ชอบมึงหลายเทื่อแล้ว
อันสิออกหกหนึ่งนี่บ่ <laughs> นั่นนั่นแอบเผยแล้วดิตี
เออเห็นบ่คือมันสิออกสองแปดอีหลีบ่พ่อว่าเห็นบ่
เว้ย เห็นบ่ล่ะ
ออกอีหลีเนาะ
เว้ยตอนนี้ช่วงนี้หนูอันนี้ดิหนูเว้าอิหยังมันมักมาดิ
บ่ เออเฮ็ดไปไสก็มาไสก็ได้สองแปดกับสองสอง
มื้อคือ
สองแปดกับสองสอง
ค่ะ
บนที่มาสองแปดบ่เซียนซองว่ามักสองแปดว่ะ
<laughs>
เอ้ยมาของเราอีหลีเว้ย
เอ้ยงวดบัดนี้งวดนี้เป็นสองแปดดิพ่อบ่เป็นแปดสองแล้วดิเพิ่น
บ่
จ้า มานบ่ล่ะพ่อเมื่อวานนี่
โอ้บ้านพ่อบ่ได้ซื้อ
โอ้
เฮ็ดไว้ซื่อๆเฮ็ดนี่ในช่วงนี้กำลังฟังซ้อมมันอยู่เจ้าของบ่ทันได้กล้าเล่น
กลับมาเดินแล้วดิล่ะพ่อลาวก็ได้
ก็แม่นอยู่กำเข้าเสียงกลับมาเดินสองงวดอะเด้
จ้าพ่อ
อืมงวดนี้ก็มาทั้งล่างทั้งบนสี่หกตัวเดียว
อืม
นั่นล่ะก็ยังว่าเลขมันติดหากับหกเออมันอยู่ฝั่งขวานี่ล่ะแต่ฝั่งซ้ายสามคู่นี่ตัดออกไปบ่ต้องซื้อก็ได้ก็ยังว่า
ค่ะ
อืมเพราะว่าถ้ามันติดว่าตัวเก่าบ่ล่ะมันก็มีหากับหก
ค่ะพ่อ
อันนี้ก็ก็ยังส่งซีกไปแล้วนี่วะ
<laughs>
มันเป็นสั่นตัวเก่าเสียนี่ถ้ามันลงตัวเก่ามันยอมจะออกว่ะ
ค่ะพ่อ
เนี่ยมันจะออกมันจะจังไดบุบุจักลำหัวมัน
อื
แนวเฮาเป็นคนเฮ็ดเนาะตามสูตรเฮาก็เฮ็ดไปตามสูตร
ม ค่ะ
บ่ว่าไทยบ่ว่าลาวเลยลางเทื่อเฮ็ดลาวมามาไทยบัดโต
อืมจ้างเป็นเนาะ
แม่นเห็นงวดว่างันได้ศูนย์หกก็มาศูนย์หกมาไทยมากเลย
ค่ะ
เออจังซั่นนี่แหละ นี่ยังว่ามันขำมือออกมือใกล้กันนี่มันโยกหากันโลดกันยังว่า
เออช่วงนี้คือรู้สึกว่าอ่าสามัคคีกันเป็นพิเศษเนาะพ่อเนาะ
แม่นไทยลาวลาวไทยไทยลาวลาวไทยอยู่นี่
ค่ะ
บาทเผลอบาททางนี้ก็ลาวออกตัวได้ก็อั้นตัวได้บาทไทยออกตัวได้ก็อั้นตัวได้บาททางนี้บาทนี่
ค่ะพ่อ
เอาบ่หาด้วยกันเลยวะ
หนูเงือดแตะมื้อมื้อนั่นล่ะ
เดี๋ยวหัวพออยู่กันยังวะ
ไอ้เลขลาวอั้นวันนี้โอ้ยบ่คงจะเคยเห็นนี่แหละเด้อซั่นดอก
เอากระสุนหงบานพ่อก็อั้นเบิดเด็กเด็กไทยออกแล้วเนาะ
อืม บ่แม่น
ศูนย์หกกัน
บ่แม่นแค่นั้นซ้ำแหมเขาอั้นสามตัวตรงน่ะที่ไทยออกหกศูนย์หกน่ะพ่อว่าแม่นเตรียมกันไว้เดะเดี๋ยวนี้
เออ นั่นเนี่ยอั้นเบิดเนี่ย
โอ้ยสร้างเป็น
จังว่าโอ้ยจังว่า ออนไลน์คือนานขึ้นแท้ให้เจ้ามือมันเก่งตาย
แม่นอยู่พ่อ
อืม ไปสิบ่มีไผซื้อมัน มัน
เงิดหลาย
มันท่าทางหลาย
บัดยามเอาเฮาเอาเฮาเต็มติบัดยามจ่ายจ่ายครึ่งบัดนี้
โอ้ยคันเฮาเสี่ยงไปเออเสี่ยงไปพันหนึ่งโอ้ยเจ้าซื้อบ่ถือโดนแล้วเอาเจ้าแปดร้อยบ่ว่าจักเทื่อเด้
ค่ะ
โอ้ยแต่หัวเว้ย
<laughs>
อันละเอาไปซ่อมเบิ่งสามคู่นั่นล่ะ
ค่ะพ่อ
เดี๋ยวบนอ่าให้เดี๋ยวใกล้ๆมือจะเอาก็ได้ดอกบนบ่บ่มีปัญหาหยังดอก
ได้ ได้ค่ะนี่ล่ะเอฟซี
หรือว่าจะเอาโค้งสุดท้ายมันก็ได้
โอ้ยบอบอเดี๋ยวกลางๆโค้งเดี๋ยวหนูจิโทรไปเอาอยู่พ่อ
บ่
โค้งสุดท้ายนั่นอีกที่เด็ดหนึ่ง
บ่เพราะว่า
เฮา จ้ะ
มันคืออัน เลขบนมันก็คืออยู่งวดนี่
นั่นคือเว้าคือแถวบัดช่วงนี้ตัวพ่อว่าดวงพ่อมาแห้งหั่น
นั่นแหละมันเข้ามาตามสไตล์อยู่
ค่ะ
เข้ามาตาม ตามโผอยู่นะ
อื
มันจะ
ม
คล้ายๆมันจะมีขีดมีคูนะมันจะบ่เป็นคูคูอย่างเดียวบ่เป็นขีดอย่างเดียวนะ
ค่ะพ่อ
นั่นแหละมันมีขีดมีคู
อืม
เห็นบ่นี่เลขเลขเลขอ่าล่างอย่างเดียวนี่มันก็มีติดขีดติดคูนำเห็นบ่นี่
โอ้แม่นอีหลีพ่อ
ขีดก็ขีดก็สิบห้าเด้
ค่ะ
เออบ้านนี้คู่ขีดก็สิบสี่สิบหก
อืม โอ้ยคือคือคือเดี๋ยวไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนดอกมักนำอยู่นี่ล่างอย่างเดียวนี่
จังซี่นะ นั่นแหละอย่างเดียวนั่นแหละกันกันมักส่วนตัวกันก็แล้วแต่สอบ
ค่ะ
คือนั่นพ่อนั่นสอบหาหนึ่ง
อืม
สอบเลขหาหนึ่งนั่นแหละมันจิไปหกหนึ่งบ่ <laughs> จังได ไอ้เก่าเขามักมันบ่มันบ่ค่อยบ่ซื้อมักมันบ่ค่อยออกนะ
<laughs> ค่ะพ่อ
เออมันสิออกสุยไปโลดนะ
เอ้ยงวดนี้ล่ะมันสิตรงๆของเฮานี่
จากกระเบิ่งก่อน <laughs> อย่าที่เฝ้าเว้า
<laughs>
เดี๋ยวเขาที่ว่าคุยบ่เขาว่าขี้คุยเด้
เอ้าก็คุยก่อนแล้วเนาะเราก็มั่นใจของเราแล้วเนาะ
เอ๊ะก็หั่นนะเฮาก็ว่าเฮามั่นใจของเฮานั่นล่ะเฮ็ดออกมาก็ได้
ค่ะพ่อ
แต่ว่าคันมาตามเฮาคิดเฮาเฮ็ด มาตามสูตรเฮามันบ่ดีก็แสดงว่าดวงเฮาดี
ค่ะ
มีโชคสิได้เงินได้ทองนั่นตัว
จ้าพ่อ
นั่นแหละโชคสิเข้าขังเราสิแอนกลางตัวโบราณว่า
เบ้ย เดี๋ยวนี้ยังมีเหล้าอยู่บ่พ่อเดี๋ยวนี้
เอาโบราณกันยังว่าโบราณ
อ๋อคำโบราณติ
เออซุมือนี่เขาสีสีปั๊มเขาลงสีเปิบหล่นเนี่ยซุมือนี่
แม่นอยู่พ่อ <laughs> แต่บ่มีเหล้าแล้วที่เดี๋ยวนี้
บานี้มันมีอ่าเดี๋ยวเลขใหญ่น่ะจังโทรมา
ค่ะ
อันนี้กลางงวดจังโทรมาเพราะว่ามันมีน้องสาวอยู่นี่ฝันฝันแบบ เป็นคือของมันอยู่เลย
ฝันเป็นออกเลยบ่พ่อ
มันบ่ฝันจะเสียมันบ่ฝันโดนๆมันจังฝันเทื่อนึง
อืมถ้าถ้าได้ฝันนี่แม่นแม่นโลดจังสิบ่
กันเนี่ยคันในฝันนี่มันก็คือของมันอยู่นะไอ้วะ
โอ้ยส่งซิกให้หนูได้เด้อว่าช่วงใดนี่
บานนี้มันตื่นขึ้นมาอยู่มื้อเช้ามาเล่าความฝันให้พระฟัง
ค่ะค่ะ
เมื่อคืนเลยฝันมาป้ามาหาป้าคือเมียพ่อน่ะ
ค่ะ
ผู้ที่เราเสียไปแล้ว
จ้าพ่อ
ขี่รถกระบะมา ขี่รถกระบะมาแล้วมาจอดหน้าบ้าน
ค่ะ
ลงมาจากรถก็ยิ้ม เฮ็ดเป็นแบบคนบ่มีความทุกข์ความหยังนะ
อืม
มีแต่ความสุขมีแต่ความ สนุกสนานคือบ่มีทุกข์มีโศกหยังก็จะบอก
ค่ะพ่อ
อืมฝันเป็นเรื่องเป็นราวได้นั่งนี่ก็ได้
อืม
บ้านนี่ก็เลยไปซองเมืองท้ายรถว่าซั่น
จ้า
ซองท้ายรถยนต์นั่นมันเป็นเลขสองศูนย์สาม
สองศูนย์สาม
เออนี่คือเลขฝันน้อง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 ไผ่นะกันอยู่
ค่ะพ่อ
อืมก็เลยมาสอนให้ฟังบาดพ่อปั๊บ แล้วเขาขี่เราขี่รถยนต์หนีบัดรถยนต์ขี่รถยนต์ยนต์หนีไป บาดนี้มีมีมอเตอร์ไซค์มาจอดแทนคือว่า
จ้า
บาดมอเตอร์ไซค์คันนั้นเลขท้ายมันน่ะห้าสองศูนย์สาม
ห้าสองศูนย์สามเอาก็โตเก่าตัวสั่น
อาการนั้นแน่มันมีคือเป็นจังซั่นมันแปลกๆยังวะ
อืมฝันเป็นโตเลขดีอยู่ด้วยล่ะ
เออก็เลยสอนให้ฟังว่ามันเป็นมันเป็นอย่างเลขรถมอเตอร์ไซค์กับเลขรถยนต์นี่คันรถยนต์มาก่อนนี่เป็นอย่างจังล่องลงด้วยสองศูนย์สามบาดมอเตอร์ไซค์มาจอดแทน
ค่ะ
ก็ลงท้ายด้วยสองก็ห้าสองศูนย์สามมันจริงอะไร
อืม ห่วยห่วยคืออยู่ดิพ่อ
อันนี้มันสิเป็นเลขบนนี่คันแม่น
เอาเอาเดี๋ยวสิให้ให้จักกลางๆงวดเดี๋ยวให้พ่อลองพ่อลองเสี่ยงฝันเบิ่งให้แหน่เด้อผู้ใดเสี่ยงเสี่ยงได้น่ะ
โอ้ดิสิเสียงอยู่บ้านเสียงขึ้นว่าสิเสียงก็บ่ได้เสียงมันนอนแต่เว้นหลาย
<laughs> เมียงานบ่พ่อก็ได้นอนตะเว็น
โอ้มันงานมัน ยุ่งมัน ปวดหัวปวดสมองเลยก็นอนแต่เว้น
อืมพักผ่อนสมองติ
แม่นพักผ่อน ห่วยใส่ตั้งแต่เรียกลาออกแล้วก็ครับมิดดีเลยแล้ว
จ้า
<laughs> นั่นมันก็จื้อว่ะ
<laughs>
ตื่นขึ้นมาตีสี่กว่ากับแม่ปั่นจักรยานหาสิบรอบรอบหมู่บ้านออกกำลังกาย
ค่ะ อ
อือกก็บ่ได้เท่าละ
ม จ้า
อืมมันร่างกายเฮาบ่ค่อยดี
จ้าพ่อ
อืมมันก็ร่วงโรยไปตามสภาพ
กาลเวลาล่ะเนาะพ่อเนาะ เป็นเบิดทุกคนนั่นล่ะ
กาลเวลาแม่นก็ดีแน่เมื่อเช้านี่ไปเจาะเลือดหาเบาหวานไปวัดความดันปกติ
ค่ะ โอ้
แต่ยังไข้
ค่ะ
คันเกิดดักได้บักเบาหวานมาแล้วหัวมันตายเลยอ่ะ
<laughs> การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเขายังว่าอยู่ติ
แม่นเงินทองหาเอาเองดอกบ่ยาก
จ้า
ขอให้มีแห้งขอให้หาได้บ่ได้ยาก
ค่ะพ่อ
นั่นแหละอ่าสู้ทนตัวเนาะ
จ้า สู้ค่ะ
อยู่นั่นแหละสู้ต่อไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ได้สิบสองล้านวันไหนก็สำเร็จเลยวันนั้นเนี่ย
<laughs>
<laughs>
อย่าเซาซื้อเด้อพ่อ ถ้าเซาซื้อนี่บ่ถูกเดะ
โอ้ยข่าวว่าลอตเตอรี่นี่ผมว่าเศร้าซื้อจักเทื่อ
ค่ะ
อืมตักไว้โลดบ่ต่ำกว่าสิบ
อืม มื้อใดน้อสิได้ไปฉลองอยู่พู้นน้อนี่น้อ
ใจเย็นได้มาแน่นอน
<chuckles> ค่ะ
ไม่เกินสิ้นปี
บู๊ย <laughs>
เอาโอเคเอาสำหรับเบอร์ซะก่อน
ค่ะพ่อ
เดี๋ยวตัวตัวบนจังนี่จังมาเอา
ได้ค่ะ
คุณละมือนี้มันที่เท่าไหร่มันที่สี่เก้าสี่สิบแล้วบ่มันนี่เก้า
วันนี้วันที่เจ็ดค่ะพ่อ มื้อนี้คงแต่วันที่เจ็ดเด้
โอ้วันที่เจ็ด
จ้ะ
แต่จังวันที่วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดนี่ยังโทรมา
โอเคค่ะ
ไม่เกินสิบสองนี่โทรมาเลย
ค่ะพ่อ
นั่นแหละว่างวันว่างยามไหนก็โทรมายามนั้น
จ้า
ครับผม
จ้า ขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ